เพียง สี่สิบเก้า วันหลังจากการตายของลูกชาย พ่อสามีกลับทำบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด แต่ยิ่งเขาแสดงความเอ็นดูต่อสะใภ้มากเท่าไหร่ ความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในบ้านหลังนั้นก็ยิ่งใกล้ระเบิดมากขึ้นทุกวินาที จนกระทั่งใครบางคนเดินออกมาจากประตูที่ไม่เคยมีใครเปิดตลอดเกือบสองเดือน และความจริงที่ปรากฏทำให้ทั้งครอบครัวถึงกับพูดไม่ออก สิ่งที่เกิดขึ้นในวันตายของลูกชาย ไม่ใช่อุบัติเหตุ และคนร้ายอยู่ใกล้ตัวสะใภ้มากกว่าที่เธอคิดเพียงแค่ สี่สิบเก้า วันหลังจากงานศพเงียบงันผ่านพ้นไป บ้านไม้ทรงเก่าก็ยังอบอวลด้วยกลิ่นธูปจางๆสายลมยามเช้าพัดผ่านช่องหน้าต่าง ทำให้ผ้าม่านสีซีดพลิ้วเหมือนใครกำลังจับปลายมันไว้ เธอเดินผ่านโถงบ้านอย่างช้าๆหัวใจหนักเหมือนถูกถ่วงด้วยหินก้อนใหญ่ พ่อสามีนั่งอยู่ที่มุมห้อง แสงแดดลอดผ่านหลังคาไม้เก่า ตกกระทบใบหน้าที่เงียบสงบจนอ่านไม่ออกว่ากำลังคิดอะไร เขาหันมามองเธอ สายตาอ่อนโยนเกินกว่าจะเป็นเพียงความห่วงใยตามปกติ จนเธอรู้สึกเย็นวาบไปทั้งแผ่นหลัง เสียงพื้นไม้ลั่นเบาๆยิ่งทำให้บรรยากาศในห้องแน่นขึ้นเหมือนขาดอากาศหายใจ พ่อสามีเรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงแผ่ว แต่กลับแฝงความใกล้ชิดที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน เธอก้มหน้าด้วยความอึดอัด มือกำชายเสื้อแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เขาขยับเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าว ใกล้จนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของเขา ช้าหนักและเหมือนเต็มไปด้วยบางอย่างที่เธอไม่อยากเข้าใจความทรงจำของสามีผุดกลับขึ้นมาในหัว ภาพรอยยิ้มของเขาซ้อนทับกับใบหน้าของพ่อสามี จนเธอรู้สึกเวียนหัวเหมือนพื้นบ้านกำลังสั่นไหว พ่อสามียื่นมือมาแตะหลังมือเธอ สัมผัสอุ่นร้อนนั้นทำให้หัวใจเธอเต้นแรงแบบควบคุมไม่ได้ เธอชักมือกลับอย่างรวดเร็ว แต่เขากลับมองเธอด้วยสายตาเหมือนกำลังจะพูดอะไรสำคัญ ก่อนที่เขาจะเอ่ยคำใดออกมา เสียงประตูหน้าบ้านก็ถูกผลักเปิดอย่างแรง ญาติพี่น้องหลายคนยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าทุกคนแข็งตึงราวกับรู้เห็นอะไรบางอย่าง สายตาที่พวกเขามองมา เย็นชา เฉียบคม เหมือนมีดที่พร้อมจะเฉือนเธอ ลมหายใจเธอสะดุดในทันที ความเงียบในบ้านท่วมท้นจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดเจน พ่อสามีลุกขึ้นยืน สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จากความอ่อนโยนเมื่อครู่กลายเป็นตึงเครียดจนดูน่ากลัว เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าไปในหลุมลึก หลุมที่เต็มไปด้วยความลับของครอบครัวนี้ ความลับที่กำลังจะแผ่กว้างออกมาอย่างรุนแรงมากกว่าที่เธอคิด ญาติคนหนึ่งก้าวเข้ามา ฝ่าเท้ากระทบพื้นไม้ดังชัดในความเงียบ เหมือนค้อนที่ตอกลงบนหัวใจของเธอ สายตาทุกคู่หันมาจับจ้อง หนาวเหน็บจนเธอรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกขโมยไป เธอไม่รู้ว่าพวกเขารู้เรื่องอะไร แต่ความรู้สึกผิดที่ไม่เคยมี กลับค่อยๆก่อตัวขึ้นเพราะแรงกดดันรอบด้าน พ่อสามีเอ่ยเสียงต่ำ เหมือนพยายามจะอธิบายอะไรบางอย่าง แต่ญาติอีกคนกลับยกมือห้ามทันที บรรยากาศในบ้านร้อนวูบ ทั้งที่ลมจากหน้าต่างยังพัดอยู่เหมือนเดิม หญิงสูงวัยคนหนึ่งเดินมาใกล้เธอ ใบหน้าทั้งโกรธทั้งผิดหวัง เหมือนเธอทำสิ่งเลวร้ายเกินอภัย เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว หลังชนกับเสาไม้เย็นชื้นจนสะดุ้ง เสียงกระซิบดังแทรกขึ้นจากด้านหลังของกลุ่มญาติ คำพูดสั้นๆแต่ชัดเจนพอจะทำให้เข่าของเธออ่อนแรง ทุกคนรู้แล้ว ทุกคนเข้าใจผิดในสิ่งที่เธอไม่ได้ทำ หรืออาจเป็นสิ่งที่มีคนตั้งใจให้พวกเขาเข้าใจแบบนั้น เธอพยายามอ้าปากเพื่อจะอธิบาย แต่เสียงกลับไม่ยอมออกมา เหมือนเขาถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น พ่อสามีก้าวเข้ามาขวางหน้าเธอ สีหน้าหนักแน่น เหมือนพร้อมจะพูดความจริงทั้งหมด แต่ยังไม่ทันที่คำของเขาจะหลุดออกมา ยายคนเดิมกลับพูดขึ้นก่อน ประโยคเดียวที่ทำให้เธอหัวใจหล่นวูบลงไปลึกกว่าเดิม ประโยคที่ทำให้เธอรู้ว่า ความลับที่เขาปิดไว้ อาจไม่ได้มีแค่เรื่องเดียว และความจริงที่กำลังจะเปิดเผย อาจเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลเขาทำแบบนี้กับเธอมานานแค่ไหนแล้ว เสียงของยายดังชัด คมกริบเหมือนเข็มที่แทงทะลุความสงสัยทั้งหมด คำถามนั้นทำให้เธอหายใจไม่ออก เหมือนอากาศในบ้านถูกดึงออกไปจนหมด ใบหน้าของญาติทุกคนหันมาทางเธอ รอคำตอบ รอคำสารภาพที่เธอไม่เคยแม้แต่จะคิด เธอส่ายหน้าเบาๆ ทั้งตัวสั่นจนแทบยืนไม่ไหว แต่ไม่มีใครเชื่อ พ่อสามีหันมามองเธอ สายตาหนักอึ้ง เหมือนกำลังชั่งใจว่าจะพูดอะไรบางอย่างหรือไม่ เขาขยับริมฝีปาก แต่ยังไม่ทันเอื้อนเอ่ย ลมเย็นแรงหนึ่งพัดเข้ามาทางหน้าต่าง ทำให้ผ้าม่านสะบัดเหมือนสัญญาณเตือน วินาทีนั้น เธอเห็นแววสั่นไหวในดวงตาของพ่อสามี แววบางอย่างที่ซ่อนความจริงไว้ลึกกว่าที่คิด ญาติคนหนึ่งเดินมาประชิดตัวเขา เสียงถามห้วนและหนัก แกคิดว่าพวกเราจะไม่รู้อะไรเลยหรือ เขาหลุบตาลง นิ้วมือกำแน่นจนเส้นเลือดนูนขึ้น ราวกับกำลังต่อสู้กับความกลัวบางอย่างในใจ เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก กลิ่นไม้เก่าชื้นในอากาศแรงขึ้นจนเวียนศีรษะ หัวใจเต้นถี่เหมือนจะทะลุออกมาจากอก พ่อสามีสูดลมหายใจลึก เหมือนตัดสินใจได้ในที่สุด เขาเงยหน้าขึ้น มองทุกคนด้วยสายตาที่หนักแน่นขึ้นกว่าเดิม แต่ก่อนที่เขาจะพูดความจริงออกมา เสียงผู้ชายอีกคนดังแทรกจากด้านหลังกลุ่มญาติ เสียงทุ้มต่ำ มั่นคง และเต็มไปด้วยความโกรธที่ถูกกดไว้เป็นเวลานาน น้ำเสียงนั้นทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง รวมถึงเธอที่รู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล ชายคนนั้นเดินออกมาจากเงามืดของโถงบ้าน แสงแดดตกกระทบหน้าของเขา เผยให้เห็นสีหน้าที่ตึงเครียด และดวงตาที่มีคำตอบอยู่ข้างใน เขามองเธอเพียงเสี้ยววินาที แต่ความรู้สึกบางอย่างพุ่งวาบเข้ามาในอกเธอ เหมือนเขารู้สิ่งที่เธอไม่รู้ เขามองพ่อสามีแล้วพูดช้าๆ คำต่อคำ ชัดจนบ้านทั้งหลังเงียบสนิท ถึงเวลาเล่าทุกอย่างแล้ว ทั้งเรื่องของลูกชายแก และเรื่องของคนที่เธอไม่รู้ว่าอยู่ในบ้านหลังนี้มาตลอด ทุกคนในห้องนิ่งงัน เหมือนเวลาหยุดหมุนทันทีที่ชายคนนั้นพูดจบ เธอรู้สึกว่าฝ่าเท้าเย็นเฉียบ เหมือนยืนอยู่บนพื้นน้ำแข็ง ทั้งที่เหงื่อกำลังไหลจากหลังคออย่างช้าๆ พ่อสามีเหมือนถูกดึงความแข็งแรงออกไปจากร่าง ไหล่ของเขาทรุดลงเล็กน้อย ดวงตาหลบไปทางประตูห้องด้านใน ราวกับซ่อนใครหรืออะไรไว้ข้างหลังนั้น เธอเหลือบตามองตาม บานประตูไม้ขึ้นราเล็กน้อย แต่มันเหมือนมีเงาคนยืนอยู่หลังแผ่นไม้ทึบแสง หัวใจเธอเต้นแรงจนเสียงดังในหู ลมหายใจเริ่มขาดช่วง เหมือนร่างกายจะล้มลงได้ทุกเมื่อ ชายที่เพิ่งปรากฏตัวเดินช้าๆ แต่เสียงรองเท้าของเขากลับก้องในโถงบ้าน ดังกว่าเสียงของทุกคนในที่นั้น เขาหยุดตรงหน้าพ่อสามี สายตาที่ส่งไปเต็มไปด้วยความรู้สึกคั่งค้าง ความโกรธ ความเสียใจ และความจริงที่ถูกเก็บงำมานานเกินไป พ่อสามีพยายามพูด แต่เสียงแหบและสั่น เหมือนคอหอยแห้งผาก ฉัน ฉันแค่ ชายคนนั้นตัดคำทันที ด้วยเสียงหนักแน่นจนฟังแล้วขนลุก แกแค่ปิดทุกอย่างไว้ เพราะกลัวความจริงมันจะเปิดเผยใช่หรือไม่ ญาติหลายคนหายใจเข้าแรง ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นจนเหมือนอากาศหนืดข้น เธอยืนเกาะเสาไม้ข้างตัว เพราะเข่าอ่อนจนแทบยืนไม่ไหว ขณะสายตาทุกคู่เริ่มหันมาหาเธออีกครั้ง ชายคนนั้นหันมามองเธอช้าๆ ดวงตาของเขาอ่อนลง เหมือนสงสาร แต่ก็เหมือนรู้ว่าชีวิตเธอกำลังจะเปลี่ยนไปจากนี้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงต่ำและชัด ก่อนลูกชายของเขาจะจากไป เขาฝากบางอย่างไว้ ฝากให้คนหนึ่งในบ้านหลังนี้ แต่เธอไม่เคยรู้เลยว่าอะไรอยู่ใกล้ตัวมากขนาดนั้น เธอกลืนน้ำลายอย่างฝืดเคือง รู้สึกว่าทั้งบ้านกำลังบีบเข้ามาหาเธอ เหมือนผนังทุกด้านกำลังขยับเข้ามาทีละน้อย ชายคนนั้นชี้ไปที่ประตูไม้เก่า บานที่พ่อสามีหลบสายตาอยู่เมื่อครู่ สิ่งที่เขาฝากไว้ อยู่หลังประตูนั้น และมันเกี่ยวข้องกับวันที่เขาเสียชีวิต มากกว่าที่ใครในที่นี้ยอมรับ ลมหายใจเธอสะดุด เพราะทันใดนั้น ลูกบิดประตูไม้ก็ขยับเองเบาๆ เสียงโลหะเสียดสีกันดังแผ่ว แต่ชัดเจนพอที่จะทำให้เลือดในกายเย็นวาบ ญาติทุกคนหันไปมองพร้อมกัน ไม่มีใครกล้าขยับ ไม่มีใครกล้าพูด แล้วบานประตูนั้น ค่อยๆเปิดออกทีละน้อย เหมือนมีใครกำลังดันจากด้านใน ช้า เงียบ และเต็มไปด้วยความลับที่พร้อมจะเปลี่ยนทุกอย่างในวินาทีถัดไปกลิ่นอับชื้นจากภายในห้องเล็ดรอดออกมาพร้อมกับบานประตูที่ขยับ กลิ่นนั้นคุ้นเคยอย่างประหลาด เหมือนกลิ่นผ้าของสามีในวันที่เขายังมีชีวิตอยู่ เธอขยับตัวไม่ได้ เหมือนร่างกายถูกตรึงไว้กับเสาไม้ สายตาจับจ้องไปยังช่องว่างระหว่างประตูกับพื้น ที่เงาดำกำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ ญาติทุกคนขยับถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ความเงียบหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วทั้งบ้าน จนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นชัดเจน พ่อสามีตัวสั่นอย่างเห็นได้ชัด มือของเขาเอื้อมไปเล็กน้อย เหมือนอยากปิดประตู แต่ใจหนึ่งก็รู้ว่ามันสายเกินไปแล้ว บานประตูเปิดกว้างขึ้น เผยให้เห็นห้องแคบๆที่มืดสลัว มีเพียงแสงแดดจากโถงบ้านส่องเข้าไปเล็กน้อย ในความมืดนั้น เธอเห็นเงาคนยืนอยู่ เงาที่นิ่งสนิท ไม่ขยับแม้แต่น้อย ชายแปลกหน้าที่เปิดโปงเรื่องทั้งหมด เดินไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียว น้ำเสียงเขาเมื่อพูด นิ่งจนฟังแล้วหนาวไปถึงกระดูก นี่คือสิ่งที่ลูกชายของเขา ฝากไว้ให้เธอโดยเฉพาะ เธอขมวดคิ้ว ไม่เข้าใจ หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆจนเจ็บในอก พ่อสามีหลับตาแน่น เหมือนทนรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปไม่ไหว ริมฝีปากเขาเม้มเข้าหากันจนซีด เงาในห้องขยับ เพียงเล็กน้อย แต่ชัดเจนพอจะเห็นว่ามีคนยืนอยู่จริง เธอสูดลมหายใจเข้าลึก กลิ่นชื้นของห้องผสมกับกลิ่นผมของสามีที่เธอจำได้ดี ทำให้ขาเธออ่อนแรงจนเกือบล้ม ชายแปลกหน้าขยับเข้าใกล้ประตู แสงจากโถงบ้านส่องให้เห็นรางๆว่ามีรูปถ่ายใบหนึ่งติดอยู่บนผนังในห้อง รูปนั้นทำให้เธอหัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ เพราะเป็นรูปของเธอและสามี ถ่ายในคืนสุดท้ายก่อนเขาเสียชีวิต เธอยกมือขึ้นปิดปาก น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะความรู้สึกสับสนที่ไหลท่วมเข้ามาอย่างรุนแรง ชายแปลกหน้าหันมามองเธอ สายตาเขานุ่มลงเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่เขาจะพูดประโยคที่หนักเหมือนหินก้อนใหญ่ถาโถมใส่หัวใจเธอ คนที่อยู่ในห้องนี้ รู้ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับวันที่เขาเสียชีวิต และรู้ว่าทำไมครอบครัวนี้ ถึงต้องการให้เธอออกไปจากบ้านหลังนี้ตั้งแต่แรก เสียงเคลื่อนไหวดังขึ้นจากในห้อง ชัดเจนและใกล้เข้ามามากขึ้น ทุกคนกลั้นหายใจพร้อมกัน ขณะที่เงานั้นค่อยๆเดินออกมาสู่แสง ทีละก้าว ทีละก้าว จนรูปร่างของเจ้าของเงาเริ่มชัดขึ้นในสายตาทุกคนก้าวแรกของเงานั้นทำให้บรรยากาศทั้งบ้านเหมือนหยุดนิ่ง แม้แต่เสียงลมที่ลอดเข้ามาตามช่องหน้าต่าง ก็เงียบราวกับโลกภายนอกไม่มีอยู่จริง ปลายเท้าของคนในห้องแตะพื้น เสียงเบา แต่หนักพอจะกดทับหัวใจเธอจนเจ็บ ญาติทุกคนเบี่ยงตัวหลบ ราวกับไม่อยากให้เงานั้นเฉียดผ่าน ไม่มีใครพูด ไม่มีใครกล้าขยับ ทุกคู่ตาจ้องไปยังประตูราวกับกำลังเผชิญบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่ในบ้านหลังนี้ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองยืนอยู่กลางหมอกเย็น หูอื้อ ใจเต้นถี่จนแทบแตก ทุกสัญชาตญาณตะโกนบอกให้เธอถอย แต่เท้ากลับตรึงแน่นกับพื้น เมื่อเงาเดินออกจากความมืด ใบหน้าก็เริ่มเผยออกมาทีละน้อย ผ่านแสงที่สะท้อนจากพื้นไม้เก่า ใบหน้าโทรมซีด ดวงตาหนักล้า ผมยุ่งเล็กน้อยเหมือนคนที่ไม่ได้พบแสงแดดมานาน และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอหายใจสะดุดจนเจ็บหน้าอก เพราะใบหน้านั้น คือคนที่เธอไม่คิดว่าจะเห็นอีกในชีวิตนี้ คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าประตู คือต้นเหตุของทุกคืนที่เธอนอนไม่หลับ คือคนที่อยู่กับสามีของเธอในชั่วโมงสุดท้ายก่อนเขาตาย คือคนที่หายตัวไปหลังงานศพอย่างลึกลับ ชายหนุ่มคนนั้น ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเธอ ดวงตาแดงคล้ำลึก เต็มไปด้วยบางอย่างที่อ่านไม่ออก ทั้งความกลัว ความผิด และความจริงที่เขาเก็บไว้จนเกือบทำลายตัวเอง พ่อสามีทรุดลงนั่งบนเก้าอี้ เหมือนลมหายใจถูกดึงออกจากร่าง เสียงเสาไม้ดังลั่นในความเงียบ เหมือนบ้านทั้งหลังสะท้อนแรงกระแทกของความจริงที่กำลังจะหลุดออกมา ชายแปลกหน้าที่นำทุกคนมาถึงจุดนี้ มองเขาแล้วพูดเสียงนิ่ง บอกเธอได้แล้ว บอกทุกคนได้แล้ว ทำไมเขาถึงซ่อนตัวอยู่ในบ้านตลอด สี่สิบเก้า วันนี้ เธอขยับริมฝีปาก แต่เสียงไม่ออก หัวใจเต้นแรงจนมีแต่เสียงตุบๆในหู ชายหนุ่มในเงามืด คนที่ควรจะหายไปแล้วในสายตาของทุกคน สูดลมหายใจลึก ก่อนเอ่ยคำแรกออกมา เสียงของเขาเบา แผ่ว แต่คมพอจะเฉือนความเงียบออกเป็นเสียงเสียง วันนั้น วันที่เขาเสียชีวิต มีคนอื่นอยู่ในบ้านด้วย และมันไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุ ญาติหลายคนร้องอุทานเบาๆ พ่อสามีเผลอกำมือแน่นจนหลังมือขึ้นเส้นเลือด เธอเผลอถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเหมือนจะหยุดเต้น ชายหนุ่มคนนั้นมองเธอ สายตาเจ็บปวดราวกับเขาเป็นคนที่ตายไปเอง ฉันอยู่ตรงนั้น และฉันเห็นทั้งหมด รวมถึงสิ่งที่เขาฝากไว้ให้เธอก่อนจะจากไป เสียงลมหายใจในบ้านหนักขึ้น ทุกคนรอฟังคำต่อไป เขาช้อนตามองพ่อสามี ก่อนเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเล็กน้อย และคนที่ทำให้เขาต้องตาย ก็อยู่ในบ้านหลังนี้มาตลอด คำพูดนั้นร่วงลงกลางโถงบ้าน หนักเหมือนก้อนหินที่ตกลงสู่บ่อน้ำลึก เสียงสะท้อนของมันยังสั่นอยู่ในอกของทุกคน เธอรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหายไป หน้าอกแน่นจนต้องยกมือขึ้นกด ขาทั้งสองสั่นจนแทบรับน้ำหนักไม่ไหว ญาติหลายคนหันมามองกัน สายตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ขอบตาของบางคนแดงขึ้น เหมือนกำลังเชื่อมต่อความจริงบางอย่างเข้าด้วยกัน พ่อสามีขยับตัวไม่ขึ้น แววตาสั่นไหว เหมือนเป็นคนเดียวที่รู้ว่าเรื่องนี้กำลังไปทางไหน ชายหนุ่มที่เพิ่งสารภาพ ก้าวออกมาจากความมืดจนยืนอยู่ในแสงเต็มตัว ใบหน้าเขาอิดโรย เหมือนผ่านคืนที่ไม่มีแสงสว่างมานานเกินไป เขาหันไปทางเธอ แต่ไม่กล้าเข้าใกล้ เหมือนกลัวว่าความจริงที่กำลังจะพูด จะทำร้ายเธอมากกว่าที่เขาตั้งใจจะปกป้อง เธอพยายามตั้งสติ แม้หัวใจจะเต้นแรงจนเจ็บ เสียงเธอสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ คุณกำลังบอกว่ามีคนในบ้านนี้ทำให้เขาตายหรือ ชายหนุ่มพยักหน้าเบาๆ ริมฝีปากสั่นเหมือนต้องฝืนพูด ญาติคนหนึ่งตะโกนถาม เสียงดังจนผนังบ้านสะท้อน ใครทำไมไม่พูดออกมาตรงๆ ชายหนุ่มก้มหน้าลงชั่วครู่ ก่อนเงยขึ้นด้วยสายตาที่ตัดสินใจแล้ว แววตานั้นเต็มไปด้วยความเจ็บ ราวกับเขาต้องแบกความลับนี้มานานเกินไป แต่ก่อนที่เขาจะเอ่ยชื่อใครออกมา เสียงของพ่อสามีก็ดังแทรกขึ้น เสียงสั่น แทบไม่เหมือนเสียงของเขาเอง พอ ฉันจะพูดเอง ทุกคนหันไปมองเขา รวมถึงเธอที่เริ่มหายใจไม่สม่ำเสมอ พ่อสามีค่อยๆลุกขึ้นยืน มือสั่น เขามองหน้าทุกคนทีละคน เหมือนเตรียมเปิดประตูที่ปิดตายมานาน เขาหันมามองเธอเป็นคนสุดท้าย ดวงตาเต็มไปด้วยความสำนึกผิด จนเธอรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ เขาเอ่ยเสียงเบา ช้า แต่ชัดเจนราวกับทุกคำคือดาบที่แทงตัวเอง วันที่ลูกชายฉันตาย เขาไม่ได้อยู่คนเดียวอย่างที่ทุกคนคิด และสิ่งที่เกิดขึ้น มันเกี่ยวข้องกับคนที่ฉันพยายามปกป้องมาตลอดชีวิต เสียงลมพัดเข้ามาทางหน้าต่าง ทำให้ม่านปลิวเหมือนสั่นตามความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย พ่อสามีหลุบตาลง ก่อนพูดประโยคที่ทำให้ทุกคนตัวแข็งทื่อ คนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น คือคนในครอบครัวของเราเอง และเขา ตั้งใจเก็บมันไว้ เพื่อไม่ให้ใครต้องโทษคนสำคัญของบ้านนี้ ชายหนุ่มในเงามืดเงยหน้า ตาแดงก่ำ เหมือนกำลังร้องไห้โดยไร้น้ำตา เธอรู้สึกเหมือนโลกรอบตัวเริ่มหมุน เสียงเต้นของหัวใจดังก้องในหู แล้วพ่อสามีก็พูดประโยคต่อไป ด้วยเสียงแตกพร่า ราวกับยอมรับบาปหนักที่สุดในชีวิต คนที่ทำให้เขาตาย คือคนที่เธอไว้ใจที่สุดในบ้านหลังนี้ เธอชะงัก คำพูดของพ่อสามีเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางอก รุนแรงจนลมหายใจติดขัด เธอกวาดสายตามองทุกคน แต่ไม่มีใครกล้าสบตา ทุกใบหน้ามีแต่ความหวั่นไหว ความเครียด และความกลัวที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวบางๆของความเป็นครอบครัว หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บ ความคิดวิ่งวนในหัวอย่างไร้ทิศทาง คนที่ฉันไว้ใจที่สุดหมายความว่าใคร พ่อสามีไม่ตอบทันที เขาหลับตาเหมือนกำลังทนแบกรับแรงกดดันมหาศาล มือข้างหนึ่งกำเข้าหากันจนสั่น ชายหนุ่มในเงามืดมองเขา เหมือนต้องการให้เขากล้าพูดออกมา สายตานั้นเต็มไปด้วยแรงสะกด ผสมทั้งความเจ็บปวดและความคาดหวัง ญาติบางคนเริ่มร้องไห้เบาๆ เสียงสะอื้นทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งขึ้น เหมือนบ้านทั้งหลังหายใจลำบากไปพร้อมกัน เธอพยายามฝืนถาม แม้เสียงจะสั่นจนแทบฟังไม่ออกก็ตาม บอกฉันเถอะ เขาเป็นใคร ลมหายใจของพ่อสามีขาดห้วง เหมือนคำหนึ่งค้างอยู่ในคอ เขาสบตาเธอ เต็มไปด้วยความเจ็บลึกเกินบรรยาย ก่อนพูดเสียงเบา แต่ชัดเจนจนทุกคนได้ยิน คือคนที่อยู่ข้างเธอในวันสุดท้ายของเขา คือคนที่เธอไว้ใจให้ช่วยดูแลเขา แต่กลับ เขากัดฟันแน่น เหมือนพูดต่อไม่ได้ ร่างกายสั่นจนเห็นได้ชัด ชายหนุ่มในเงามืดจึงก้าวขึ้นมาครึ่งก้าว เหมือนรับช่วงต่อ ดวงตาเขาแดง คอแห้งจนต้องกลืนน้ำลาย เขามองเธอตรงๆ ในแววตานั้น มีทั้งคำขอโทษ ความกลัว และความจริงที่ถูกซ่อนไว้เกือบสองเดือน คนที่ทำให้เขาตาย คือคนที่เธอรักเหมือนครอบครัวจริงๆ คือคนที่เธอไม่เคยสงสัยเลยสักครั้งเดียว เธอสั่นศีรษะ ก้าวถอยหลังอัตโนมัติ ไม่ ฉันไม่มีใครที่ไว้ใจขนาด คำพูดยังไม่ทันจบ เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากอีกมุมหนึ่งของบ้าน ช้า หนัก และมั่นคง เหมือนเสียงที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ทุกคนหันไปพร้อมกัน ประตูห้องด้านซ้าย บานที่ไม่มีใครแตะต้องมาตลอด สี่สิบเก้า วัน ถูกผลักเปิดออกจากด้านใน แสงสลัวลอดออกมา เผยร่างของคนคนหนึ่ง ที่เธอรู้จักดีที่สุด ที่เธอเคยเรียกชื่อด้วยเสียงอบอุ่น ที่เธอไม่เคยคิดแม้แต่น้อยว่า จะก้าวออกมาในช่วงเวลานี้ เธออ้าปาก แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา เลือดในกายเย็นวาบ ขาอ่อนจนทรุดลงกับพื้น เพราะคนที่เพิ่งเดินออกมาจากห้องนั้น คือคนที่เธอไม่คิดว่าจะต้องสงสัยเลยตลอดชีวิต และดวงตาของเขา ที่จ้องกลับมา เต็มไปด้วยความลับที่เธอไม่อาจคาดเดาได้เลยแม้แต่น้อย ต่อหน้าทุกคนในโถงบ้าน ชายผู้ก้าวออกมาจากประตูห้องด้านซ้าย ยืนนิ่งราวกับแบกรับน้ำหนักของความจริงทั้งหมดไว้บนบ่า ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่ดวงตาส่งแววบางอย่าง แววที่ไม่ใช่ความท้าทาย ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความเศร้า แบบที่คนหมดทางหนีเท่านั้นจะมี เธอพยายามลุกขึ้นยืน แม้ขาจะสั่นจนแทบรับน้ำหนักไม่ไหว เสียงของเธอแผ่ว แต่ชัดพอจะให้ทั้งบ้านได้ยิน ทำไม คุณทำแบบนั้นทำไม ชายคนนั้นสูดลมหายใจเข้าลึก เหมือนหวังให้ลมหายใจช่วยประคองหัวใจสั่นไหวของตัวเอง เขาเอ่ยเสียงเบา ฉันไม่เคยตั้งใจจะให้เขาตาย ฉันพยายามห้ามแล้ว ฉันพยายามดึงเขาออกจากจุดนั้น แต่ทุกอย่างมันเร็วเกินไป คำพูดนั้นทำให้พ่อสามีหลุดเสียงสะอื้นเบาๆ เหมือนบาดแผลที่กดทับมานานถูกเปิดออกอีกครั้ง ชายในเงามืด คนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด พยักหน้าอย่างยอมรับ เขาพูดความจริง วันนั้นไม่มีใครต้องการให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น มันเป็นอุบัติเหตุ แต่เขากลัว และความกลัวก็ทำให้เขาหลบเลี่ยงทุกอย่างจนกลายเป็นปัญหาหนักกว่าเดิม เธอยืนฟัง หัวใจเต้นช้าและหนัก เหมือนกำลังยอมรับความจริงที่ไม่อยากยอมรับ เธอหันกลับไปมองใบหน้าของคนที่เธอเคยไว้ใจ คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นราวกับเงาของความผิดพลาด ไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่คนเลว แต่เป็นมนุษย์ธรรมดาที่ตัดสินใจผิดในวินาทีสำคัญของชีวิต เมื่อเขาเอ่ยเสียงสั่น เธอก็รับรู้ถึงความเจ็บปวดแท้จริงในถ้อยคำ ฉันกลัวว่าเธอจะเกลียดฉัน กลัวว่าทุกคนจะคิดว่าฉันทำร้ายเขา ฉันเลยซ่อนตัว ซ่อนความจริง จนทุกอย่างบานปลาย เธอหลับตาชั่วครู่ สูดลมหายใจช้าๆ ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้ทั้งบ้านสงบลงราวกับลมหนาวกำลังผ่าน ความจริงเจ็บ แต่มันก็ทำให้เราเริ่มต้นใหม่ได้ แต่การโกหก มันทำให้ทุกอย่างพังลงทีละน้อย ชายคนนั้นทรุดตัวนั่งลงกับพื้น เหมือนยอมมอบหัวใจที่หนักด้วยความผิดให้ทุกคนตัดสิน เธอมองพ่อสามี แล้วมองทุกคนในบ้าน สายตาเต็มไปด้วยความอ่อนล้า แต่ไม่ได้โกรธแค้น วันนี้ เราสูญเสียกันพอแล้ว เราจะไม่เพิ่มความเจ็บปวดด้วยการโทษกันอีก ให้ตำรวจจัดการตามขั้นตอน และให้เราทุกคน ได้เริ่มต้นเยียวยาอย่างที่เขาคงต้องการ ความเงียบปกคลุมบ้าน แต่ความเงียบครั้งนี้ไม่เหมือนก่อนหน้า มันเต็มไปด้วยลมหายใจที่ค่อยๆเบาลง เหมือนทุกคนวางภาระที่แบกไว้ลงทีละนิด ชายในเงามืดยิ้มเศร้า พ่อสามีทรุดลงกุมหน้าด้วยความหมดแรง ส่วนผู้ชายที่สารภาพความจริง ยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาอย่างคนที่ยอมเผชิญสิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิต เธอเดินไปยืนกลางโถงบ้าน มองออกนอกหน้าต่าง ลมเย็นพัดเข้ามา พาเอากลิ่งไม้เก่าออกไป แทนที่ด้วยความโล่งเบาสบาย เรื่องราวหนักหนาที่กักขังทุกคนไว้เกือบสองเดือน สิ้นสุดลงตรงนั้น ไม่ใช่ตอนที่ความผิดถูกลงโทษ แต่ในวินาทีที่ทุกคนหันหน้าเข้าหาความจริง และเลือกเดินออกจากเงามืด พร้อมกัน บ้านที่เคยอึดอัดจนหายใจไม่ออก กลับมามีอากาศอีกครั้ง เหมือนได้รับอนุญาตให้เริ่มต้น ใหม่อีกครั้งอย่างสงบและเรียบง่าย